สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ไบค์คลับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับยานพาหนะ เทคโนโลยีและอุปกรณ์ทางทหารที่ล้ำสมัยจากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์เครื่องบินเรือหรือแม้กระทั่งอาวุธและอุปกรณ์ของหน่วยพิเศษ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในยานพาหนะที่สำคัญของหน่วย SWAT นั่นก็คือรถตู้ SWAT หรือ SWAT van ที่ใช้ในภารกิจต่างๆ และจะพูดถึงราคาคร่าวๆของมันด้วย รถตู้ SWAT เป็นยานพาหนะที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับภารกิจพิเศษของหน่วย SWAT ซึ่งต้องการความปลอดภัยความคล่องตัวและความสามารถในการปฏิบัติการที่สูง ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือตัวประกัน การบุกเข้าจับกุมอาชญากรที่อาวุธครบมือ หรือการสนับสนุนทางเทคนิคในสถานการณ์ที่ซับซ้อน หนึ่งในรถตู้ SWAT ที่ได้รับความนิยมคือเลนโจเบอร์ชัดซึ่งเป็นรถหุ้มเกราะที่มีความสามารถในการป้องกันกระสุนและระเบิด มีน้ำหนักประมาณ 7,960 กิโลกรัม สามารถบรรทุกเจ้าหน้าที่ได้ถึง 12 คนพร้อมอุปกรณ์ครบชุดราคาของเลนโจเบอร์ชัดอยู่ที่ประมาณ 188,793 ถึง 300,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 6.8 ถึง 10.8 ล้านบาทไทยขึ้นอยู่กับการปรับแต่งและอุปกรณ์เสริมที่ติดตั้ง อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจคือ Alpine Armoring Pointer ซึ่งเป็นรถตู้หุ้มเกราะที่สามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง 10 คนมีการติดตั้งระบบป้องกันกระสุนระดับ B6+ และสามารถป้องกันระเบิดมือได้ถึง 2 ลูกมีอุปกรณ์เสริม เช่นระบบกล้องวงจรปิดระบบสื่อสารและที่เก็บอาวุธราคาของ Alpine Armoring Pointer อยู่ที่ประมาณ 5-7 ล้านบาทไทยขึ้นอยู่กับการปรับแต่ง สำหรับหน่วย SWAT ที่ต้องการความคล่องตัวสูง SVI Max SWAT ก็เป็นตัวเลือกที่ดีโดยมีน้ำหนักประมาณ 2,500 กิโลกรัม สามารถบรรทุกเจ้าหน้าที่ได้ถึง 12 คนมีระบบป้องกันกระสุนระดับ BR6 และสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมเช่น กล้องอินฟราเรดระบบสื่อสาร และที่เก็บอาวุธราคาของ SVI Max SWAT อยู่ที่ประมาณ 4.4 ล้านแรนด์แอฟริกาใต้ หรือประมาณ 8.5 ล้านบาทไทย นอกจากนี้ยังมีรถตู้ SWAT รุ่นอื่นๆ เช่น Cadillac Gate Ranger ซึ่งเป็นรถหุ้มเกราะที่ใช้ในหน่วย SWAT ของสหรัฐอเมริกา มีความสามารถในการป้องกันกระสุนและระเบิด ราคาของ Cadillac Gate Ranger อยู่ที่ประมาณ 230,720 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 8.3 ล้านบาทไทย รถตู้ SWAT เหล่านี้ไม่เพียงแต่มีความสามารถในการป้องกันและสนับสนุนภารกิจของหน่วย SWAT แต่ยังมีการติดตั้งอุปกรณ์เทคโนโลยีขั้นสูง เช่นระบบกล้องวงจรปิดระบบสื่อสารระบบนำทางและที่เก็บอาวุธเพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย ไบค์คลับมองว่ารถตู้ SWAT เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนขององค์การใช้เทคโนโลยีเพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยให้กับสังคม และเป็นสิ่งที่ควรถูกพัฒนาต่อไปในอนาคต ไม่เพียงแต่ในสหรัฐอเมริกาเท่านั้น แต่รวมถึงประเทศอื่น ๆ ที่ต้องการเสริมศักยภาพของหน่วยพิเศษ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามไบค์คลับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะนำเสนอและสามารถแสดงความคิดเห็นว่าคุณอยากให้เราทำเรื่องใดต่อไป ขอบคุณที่รับชมไบค์คลับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า